สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อยู่กับผม kimojung แห่ง เค เอ็ม เจ Channel นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำเกมดีๆเพื่อนๆนะฮะ ได้เล่นกันนะครับ เป็นเกมที่ผมเล่นมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ ก็เรียกว่าเล่นได้สนุกเล่นเพลินดีไม่มีเบื่อนะฮะ แต่ท่านอาจจะถามว่าทำไมผมถึงเล่นเกมนี้ทำไมผมถึง เรียกว่าหลงรักนะฮะ หลงรักเกมนี้เป็นอย่างมากนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลให้ฟังแล้วกันนะ เกมนี้มันมีดีอะไรนะครับ ก็เรียกว่าอย่างแรกเนี่ยก็เป็นระบบ นะฮะ Guild War นะครับ ระบบ พี วี พี ซึ่งแน่นอนครับทุกเกมเนี่ยก็จะมีระบบ ต่างๆกันไปนะฮะ อย่างระบบกิลด์ของแต่ละเกมเนี่ยก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเกมนี้เนี่ย Guild War เนี่ยก็เรียกว่า ตีกันสนุกสนานนะครับ เก็บเหรียญแข่งกัน นั่งคุยกับเพื่อนได้ทั้งวันเลยทีเดียวนะฮะ ก็เรียกว่ามีการแข่งขันนะฮะ รวมถึงรางวัลของเกมนี้เนี่ยก็แจกกันแบบเขาเรียกว่า แจกถึงใจอะนะฮะ แจก ruby แจกโทปาสแจกเพชรนะฮะ รวมถึงชุดคอร์สพิเศษซึ่งเป็น Limited Edition เนี่ย ก็เรียกว่ามันทำให้เรามีสังคมนะฮะ เล่นกับเพื่อนก็สนุกกว่าเล่นคนเดียวแน่นอน พูดถึง พี วี พี นอกจากนี้มันก็มี Arena นะฮะ Arena ก็แจกรางวัลกันทุกอาทิตย์นะฮะ ก็เรียกว่าแจกกันไม่อั้นเลยทีเดียวนะฮะ เด็ดเด็ดนะครับ เด็ดเด็ดนะครับ นอกจากนี้ยังมีระบบการใครชื่นชอบการตีบอสตีปราสาทนะครับ ก็ มีบอสแต่ละวันนะฮะ ซึ่งก็มีหน้าตาแตกต่างกันไป อย่างเกมนี้ชื่อ Seven Knights ก็จะมี เจ็ด วันนะครับ ก็จะมีปราสาทแล้วตี เจ็ด แบบเลยทีเดียวนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีตัวละครที่เขาเรียกว่า มากมายหลากหลายนะฮะ เป็นร้อยว่ะ ผมว่าเป็นร้อยนะฮะ ตัวพิเศษอย่าง Seven Knight นะครับ ตัวเอกของเรื่องนะฮะ เจ็ด ตัวนะครับ อ่า ตัวเสริมอย่างซีจักรพรรดิเก่า ซีจักรพรรดิใหม่ โอ้โห เรียกว่าน่าเล่นนะฮะ ไปดูโมเดลตัวละครดีกว่าว่าแบบโอ้โหสวยงามแค่ไหนนะฮะ ส วยๆก็มีนะฮะ ราชงราเชล นะฮะ เท่ๆก็มี dark ๆหน่อย เดี๋ยวลงเดี๋ยวโลนะฮะ เจ็ด Seven Knights นั่นเองนะครับ
Those who serve the light.
ลูดี้ครับแหม แน่นอนนะสีขาวต้องเป็นคนดี เจรีนนะจ๊ะ
Bow to me.
อ่า แบบเซ็กซี่นิดนึงก็มีนะ ใครชอบแบบโลลิโลลิเดี๋ยวผมพาไปดู อ่า มีแน่นอนนะครับ โลลิโลลิใช่ไหม อยู่ไหน อื้อ เห็นป่ะบอกว่าอัศวินมันเยอะนะฮะ จนเปิดหากันได้ไม่หวาดไม่ไหวเลย นะฮะ เรียกว่าเยอะมากนะครับสำหรับอัศวินนะฮะ อ่าโลลิโลลิก็มี เอ๊ะเสียงพากย์ก็น่ารักนะครับ มากมายหลายแบบ รวมถึงอัศวินที่เข้ามาใหม่ อย่างอัศวิน Awake นะฮะ จะเห็นว่าเป็นดาวม่วงเนี่ย ก็เรียกว่า มีความเขาเรียกว่า เหมือนเป็นการเปิดซีซั่นใหม่ของเกมนี้นะฮะ ของเซิร์ฟเอเชียหรือ global เลยทีเดียวนะฮะ ก็เรียกว่ามีความน่าสนใจในตัวเลยทีเดียวนะ ความสามารถใหม่ skill ที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่ง skill นะครับ ก็ต่อรอติดตามนะฮะ พระเอกนางเอกของเรื่องนะฮะ คารินกับอีวานนั่นเองนะครับ
Grant me your serenity and strength.
นอกจากนี้เนี่ยทางทีมงานก็ใส่ใจนะ มีการอัปเดต patch เข้ามาใหม่ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวนะครับ รวมถึงใครที่ไม่สะดวกการตั้งค่าภาษาอะไรเงี้ยนะฮะ ก็สามารถจะ เรียกว่าเปลี่ยนภาษาได้นะครับ อ่า เปลี่ยนภาษาได้มากมายเลย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเกาหลีนะฮะ คนฝรั่งเศส คนไทย อ่า ภาษาไทยก็มีโปรตุเกส โอ้ เยอะฮะ ทั้งเสียงภาษาในเกม ทั้งเสียงพากย์นะครับ มากมายนะครับ เดี๋ยวนอกจากนี้เนี่ย ไอทีเด็ดเนี่ยมันอยู่ตรง costume เว้ย นะ costume
What goes around comes around.
สมมุติเนี่ยตัวละครแรกของเราเนี่ยเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ costume เนี่ยก็มีให้เลือกมากมาย
What goes around comes around.
อ่า และที่สำคัญระบบในเกมเนี่ยก็เกื้อหนุนให้ผู้เล่นที่เติมน้อยหรือไม่ได้เติม หรือเติมเยอะนะฮะ ก็เรียกว่ามีหลากหลายรูปแบบ เพราะมีการแจกของเรื่อยๆนะฮะ ยิ่งมาเล่น ตอนนี้ใหม่ๆเนี่ยโอ้โห
What goes around comes around.
แจกกันแบบอิ่มๆนะฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยต้อนรับ patch Awake นะครับ ก็มีการแจกเช็คอิน ยี่สิบเอ็ด วัน แค่คุณ login น่ะ คือคุณไม่ต้องทำอะไรไว้คุณเข้ามา login ป๊าบ นะฮะ ก็สามารถได้รับตัวพิเศษอย่างซุนงอคง แทโอ สุดเท่ เอส สุดน่ารัก นะฮะ ลิปโป้ นะครับ คาม่า ริน นะครับ มากมายทีเดียว นะครับ มีแจกหิน Awake ด้วย หิน Awake ก็คือการแปลงร่างนะฮะ เป็นดาวม่วงนั่นเองนะครับ อย่างผมเนี่ยเล่นเนี่ย ผมเดี๋ยวผมให้ดูของผมเลย ประสบการณ์ตรง เดี๋ยวหาว่ามันยากอะไรนะฮะ ผมก็ไม่ใช่ผู้เล่นที่เติมเยอะนะฮะ ก็สามารถจะเรียกว่าครอบครองตัวละครได้มากมาย ขนาดนี้เลยนะ เยอะมากๆนะครับ ระบบการเปิดการ์ดที่เรียกว่าลุ้นระทึกใจนะฮะ ก็จะมี rate อัศวินพิเศษในแต่ละอาทิตย์นะฮะ อุปกรณ์ที่สวมใส่นะฮะ ก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งอุปกรณ์แบบพิเศษนะฮะ อัปเกรดมา อุปกรณ์แบบธรรมดาธรรมดาก็มีนะฮะ อุปกรณ์ธรรมดาก็มี นะครับ เรียกว่าเยอะแยะมากมายระบบ ในเกมนะฮะ เรียกว่าคุณสามารถจะมาค้นหาได้นะฮะ ระบบ dungeon นะฮะ อ่า เนี่ยสวยงามนะครับ ระบบหอคอยนะครับ ซึ่งผมก็อยู่ชั้น หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเนี่ย ก็จะมีแจกรางวัลระหว่างชั้นทุกชั้นนะครับ อ่า หรือคุณพอคุณตันแล้วเนี่ย คุณก็ยังสามารถลงห้องทองเพื่อเก็บ ทองในเกมนะฮะ เอามาใช้ได้ ดูระบบฉากนะฮะ เนี่ย ระบบฉากระบบ skill นะฮะ และที่สำคัญนะฮะสามารถพกพาได้ง่ายนะครับ เล่นทำมือถือแท็บเล็ตนะฮะ iOS Android ได้หมดเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะครับ ใครที่ อยากจะดาวน์โหลดเกมนี้กลับมาเล่นนะฮะ หรือ อยากจะ ลองเล่นเกมนี้นะฮะ ผมแนะนำเลย เป็นเกมแนะนำเลย สังเกตได้จากช่องผมเนี่ยจะมีคลิปเกมนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ไม่ต้องห่วงว่าคุณเล่นใหม่เนี่ย แล้วคุณจะ ไม่รู้เรื่องนะฮะ คุณสามารถจะดูคลิปช่องผมเนี่ยนะฮะ แนะนำได้หมดเลย นะครับ หรือสอบถามทางแฟนเพจ ผมก็ยินดีนะฮะ ยินดีจะตอบคำถามของพวกคุณนะครับ ระบบด่านนะครับ ก็มีมากมายนะฮะ อ่า เยอะแยะไปหมดนะครับ ระบบธีม อ่า ระบบธีมนะครับ สามารถจะเปลี่ยนเพลงได้นะฮะ อ่า เป็นแบบสดใสสดใส อ่า หรือจะชอบแบบ นี่ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับ เป็นแบบนี้ก็ได้อ่าภาษาแบบแนวจีนๆนะฮะ โอเคโหก็เนี่ย เห็นป่ะกิจกรรมเต็มไปหมดดูจาก interface นะครับ แจกของกระหน่ำกันมากเกมนี้ยังไงก็เชิญชวนนะ เชิญชวนขายของกันตรงๆแล้วกันนะฮะ ก็โหลดมาเล่นกันนะฮะ แล้วก็มาสนุกด้วยกันนะครับ มาสนุกด้วยกัน ก็จะมีลิงก์ใต้ล่างนะครับ ดาวน์โหลดจากลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะฮะ ใครที่ใช้ระบบมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS Android นะครับ ก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ สนับสนุนกันนะครับ จะได้มีเกมดีๆ อย่างนี้ให้เล่นกันเรื่อยๆนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำเกมใหม่คราวหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับรอบนี้เนี่ย Seven Knights เบอร์หนึ่งในใจผมเนี่ยจัดไปเลยนะครับ นั่นก็คือเหตุผลทำไมผมถึงเล่น Seven Knights ได้อย่างยาวนานขนาดนี้ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้อยู่นะฮะได้มาเล่นด้วยกันนะครับ ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้ล่างได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกับเกมใหม่ที่ผมแนะนำในวันนี้นะครับ รวมถึงผู้เล่นที่เลิกไปกลับมาเล่นกันเถอะเนี่ยมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะจ๊ะลาไปก่อนครับผมคลิปนี้กับผม kimojung นะครับ สวัสดีครับ